การใส่คลิปวิดีโอเข้าไปในตัวเว็บไซต์ของเรานะคะ ยกตัวอย่างนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าเกี่ยวกับเรานะคะ เราอาจจะทำเป็นตัวคลิปวิดีโอ Presentation อย่างสั้นๆนะคะ ใส่เข้าไปในเว็บไซต์ของเราได้ อันดับแรกนะคะ ให้เราสร้างเป็นคอลัมน์ก่อนก็ได้นะคะ วิธีการสร้างคอลัมน์นะคะ คลิกเครื่องหมายบวก แล้วก็เลือกเป็นคอลัมน์ แล้วเราก็เลือกดูว่าเราจะแบ่งเป็นคอลัมน์แบบ 50-50% เท่ากันทั้งสองฝั่งไหม หรือจะเอาเป็นคอลัมน์แบบนี้ ซ้ายขวาไม่เท่ากันยกตัวอย่างเราเลือกเป็นคอลัมน์ที่เป็น 50-50 เท่ากันเสร็จแล้วเราก็จะได้เป็นช่องสำหรับใส่ข้อมูลมานะคะ หลังจากนั้นคลิกเครื่องหมายบวกตรงนี้ เสร็จแล้วในช่อง Search นะคะ ให้พิมพ์คำว่าวิดีโอก็จะเห็นว่ามันจะมีวิดีโอขึ้นมาให้เราเลือกเนี่ยหลายแบบนะคะ ถ้ากรณีที่เราจะเอาคลิปอัปโหลดขึ้นไปนะคะ บนเว็บของเราเองบนเซิร์ฟเวอร์ของเราเองเลือกเป็นตัวแรกตัวนี้นะคะ หลังจากนั้นก็คลิกอัปโหลดนะคะ อัปโหลดตัวคลิปวิดีโอของเราเข้าไปเราก็จะได้เป็นตัวคลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้เราก็อาจจะใส่เป็นอีกคลิปหนึ่งก็ได้นะคะ หรืออาจจะใส่เป็นข้อความบรรยายอะไรไปด้านข้างตรงนี้ก็ได้นะคะ เรามาดูว่าคลิปมันปรับแต่งอะไรได้บ้างนะคะ อันดับแรกคลิกไปบนตัวคลิปวิดีโอก่อน เสร็จแล้วฝั่งทางด้านขวามือตรงนี้ค่ะ มันก็จะมีคำสั่งให้เราปรับแต่ง เช่นถ้าเราระบุเป็น Auto Play ก็คือคลิปมันก็จะเล่นโดยอัตโนมัตินะคะ ถ้าเป็น Loop นะคะ ถ้าเรา Active ตรงนี้นะคะ หมายความว่าเมื่อคลิปมันเล่นจนจบแล้วให้มันเล่นวนลูปไหมนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ปิดเสียงไหม ประมาณนี้นะคะคร่าวๆนะ เรากดอัปเดตค่ะ เดี๋ยวขอใส่ข้อมูลฝั่งนี้ให้ดูคร่าวๆนะคะ สมมติเราใส่เป็นข้อความ แล้วก็คลิกบวก แล้วก็เลือกเป็นพารากราฟ วางข้อความตัวอย่างเข้าไปแล้วก็อัปเดตค่ะ แล้วก็ไปดูผลลัพธ์นะคะ คลิก Preview Preview in New Tab ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่คือตัวคลิปของเรา ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจผู้จัดทำคลิปด้วยนะคะ